มีความสำคัญนะครับ แล้วก็ได้ใช้ในทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะครับ ก็คือพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง 2539 นะครับ แล้วก็ที่ปรับปรุงแก้ไข 2562 นะครับ มาดูคำจำกัดความนะครับ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองหมายถึง การเตรียมการหรือดำเนินการเพื่อให้มีคำสั่งทางปกครอง หรือกฎ หรือการดำเนินการอื่นใดทางปกครอง การพิจารณาทางปกครองหมายถึงการเตรียมการหรือการดำเนินการเพื่อให้มีคำสั่งทางปกครอง คำสั่งทางปกครองหมายถึง การใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ในการสร้างนิติสัมพันธ์ ในอันที่จะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับ และหมายความรวมถึงคำสั่ง การสั่งการ การอนุมัติ การอนุญาต การอุทธรณ์รับรองจดทะเบียน แต่ไม่รวมถึงกฎนะครับ ไม่ใช้บังคับแก่ครม.ศาลยุติธรรมทางอาญา ความมั่นคงทหาร การต่างประเทศ ศาสนานะครับ กฎหมายถึงพระราชกฤษฎีกา กฎกระทรวง ประกาศกระทรวง ระเบียบข้อบังคับ หรือบทบัญญัติที่ใช้ทั่วไป ไม่เฉพาะบุคคลใดหรือกลุ่มคนใด เจ้าหน้าที่หมายถึงบุคคล คณะบุคคล นิติบุคคล เจ้าหน้าที่ต่อไปนี้จะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้ 1. คู่กรณีเอง 2. คู่สมรส คู่หมั้น คู่สมรสต้องจดทะเบียนนะครับ 3. ญาติทางสายเลือด นับได้ 3 ชั้น ทางการแต่งงาน 2 ชั้น 4. เป็นหรือเคยเป็นผู้แทนหรือผู้พิทักษ์ 5. เจ้าหนี้ลูกหนี้นายจ้าง คำสั่งทางปกครองจะประกอบด้วยองค์ประกอบ 3 ประการนะครับ 1. วันเดือนปีที่ทำคำสั่ง 2. ชื่อตำแหน่งผู้ทำคำสั่ง 3. ลายมือชื่อผู้ทำคำสั่งนะครับ โดยคำสั่งทางปกครองนั้นจะมีสาระนะครับอยู่ 3 ประการนะครับ ก็คือข้อเท็จจริง ข้อกฎหมาย ข้อพิจารณานะครับสำหรับเรื่องของวันเวลาตัวเลขนะครับ ก็จะมีตัวเลขนะครับที่ใช้ในการปฏิบัตินั้นนะครับ อยู่หลายตัวเลขนะครับ ก็ผมจะเน้นตัวที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นสัญญาทางปกครองนะครับ เราจะอุทธรณ์ภายใน 5 ปี แต่ไม่เกิน 10 ปีนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์สาธารณะนะครับ คือเป็นประโยชน์โดยของส่วนรวมเนี่ยนะครับ เราจะอุทธรณ์เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ได้นะครับสำหรับ ค่าสินไหมนะครับ ค่าสินไหมนั้นถ้าเราจะ แจ้งให้มาจ่ายเงินนะครับ ต้องแจ้งไม่น้อยกว่า7วันนะครับ นับถึงวันจ่ายนะครับ ไม่เกินร้อยละ25ต่อปีนะครับและก็ ไม่เกิน 50,000 บาทต่อวันนะครับ สำหรับคำสั่งทางปกครองที่ เกี่ยวเนื่องนะครับมีผู้รับ หลายคนนะครับถ้าเกิน50คนนะครับเราปิดไว้ที่ทำการหรือที่ว่าการนะครับ ถ้าเกิน100คนนะครับ ประกาศในหนังสือพิมพ์นะครับที่มี ความนิยมแพร่หลายนะครับ ครับสำหรับ การ บังคับนะครับเกี่ยวกับค่าสินไหมนะครับถ้าเรามีความจำเป็น ต้องจ้างผู้แทนนะครับ ยอดที่ต้องจ้างนะครับก็คือต้องยอดที่ ติดตามตั้งแต่2ล้านบาทขึ้นไปนะครับ โดย ไม่เกินร้อยละ2.5นะครับ และเมื่อรวมทั้งหมดแล้วไม่เกิน1ล้านบาทนะครับ สำหรับพรบนะครับ วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ พุทธศักราช 2539 นะครับที่ออก บ่อยๆนะครับก็คือความหมายนะครับ ความหมายที่เราจะต้อง จำให้แม่นยำนะครับก็คือ ความหมายของคำว่า วิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ แล้วก็ความหมายของคำว่าพิจารณาการพิจารณาทางปกครองเนื่องจากมีความคล้ายกันนะครับ แต่ การพิจารณาทางปกครองนั้นนะครับความหมายจะสั้นกว่านะครับ ความหมายจะจบที่เพียงว่าการเตรียมการหรือดำเนินการเพื่อให้มีคำสั่งทางปกครองนะครับ แต่ความหมายของคำว่าการพิจารณาทางปกครองนั้นจะยาวกว่านะครับโดยเพิ่ม ประโยคที่ว่า หรือกฎหรือการดำเนินการอื่นใดทางปกครองอันนี้ต้องจำความแตกต่างนะครับก็เป็นข้อสอบที่ใช้ออกบ่อยนะครับ ครับสำหรับคำสั่งทางปกครองนั้น โจทย์ที่ เป็นข้อคำถามนะครับที่เราเจอประจำก็คือข้อใดไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนะครับ คำสั่งทางปกครองก็จะเป็นประกอบด้วยนะครับคำสั่งนะครับหนังสือสั่งการการอนุมัติการอนุญาตนะครับการอุทธรณ์รับรองการจดทะเบียนนะครับแต่ไม่รวมถึงกฎนะครับ ส่วนคำถามอีกข้อหนึ่งนะครับข้อใดไม่ใช่กฎนะครับ ข้อใดไม่ใช่กฎนะครับ ศักดิ์ของกฎหมายนะครับก็จะมีอยู่หลาย นะครับ ศักดิ์นะครับก็ประกอบด้วยนะครับรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติพระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกานะครับ กฎกระทรวงประกาศกระทรวงนะครับแล้วก็ระเบียบข้อบังคับอื่นนะครับสำหรับ ความหมายของคำว่ากฎนั้นนะครับ เราจะนับจากพระราชกฤษฎีกา ลงมานะครับ แล้วรวมถึงศักฎหมายที่ต่ำกว่านะครับผมก็จะมีหลักการจำว่ากฎกากฎกานะครับ ครับสำหรับ อีกข้อหนึ่งก็คือนะครับข้อใดไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับอันนี้ก็จะมีตัวเลือกนะครับ อยู่3ช้อยนะครับอยู่3ช้อยนะครับ ความหมายนะครับของเจ้าหน้าที่ก็คือบุคคลคณะบุคคลและก็นิติบุคคลนะครับ ซึ่งถ้านอกเหนือจาก3คำนี้นะครับก็คือไม่ใช่ความหมายนะครับ ของเจ้าหน้าที่นะครับ ข้อคำถามนะครับที่มักออกต่อไปนะครับก็คือ ข้อใดต่อไปนี้จะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้นะครับเราก็ต้องจำ ทั้ง5ข้อนี้ให้ได้นะครับ ผมก็ใช้หลักการจำว่าคู่คู่ญาติแทนหนี้นะครับคู่คู่ญาติแทนหนี้นะครับ คู่กรณี คู่สมรสหรือคู่หมั้นนะครับ ญาตินะครับ แล้วก็การเป็นหรือ เคยเป็นผู้แทนหรือผู้พิทักษ์นะครับ แล้วก็ เจ้าหนี้ลูกหนี้นายจ้างนะครับ อยู่ในของ5ข้อเนี่ยเราต้องจำให้แม่นนะครับแล้วก็หลัก concept นะครับก็คือคู่คู่ญาติ แทนหนี้นะครับคู่คู่ญาติแทนหนี้นะครับ อันนี้ก็คือ จะทำการพิจารณาทางปกครองไม่ได้นะครับ ครับสำหรับคำสั่งทางปกครองนะครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ถามนะครับข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบนะครับของคำสั่งทางปกครองนะครับ ก็จะมีวันเดือนปีที่ทำคำสั่งชื่อตำแหน่งผู้ทำคำสั่งนะครับลายมือชื่อผู้ทำคำสั่งนะครับคือเราต้องจำองค์ประกอบตรงนี้จำให้แม่นนะครับถ้าเราจำแม่นเนี่ย ถ้ามีตัวหลอกหรือช้อยอื่นเข้ามาเนี่ย เราก็จะตัดออกได้ง่ายเลยนะครับครับสำหรับคำสั่งทางปกครองนั้นก็จะมี ส่วนที่เป็นสาระนะครับอยู่3ประการเช่นกันอันนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยนะครับก็คือข้อเท็จจริง ข้อกฎหมายข้อพิจารณานะครับครับสำหรับพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนั้นนะครับเราก็ได้ใช้นะครับมีความเกี่ยวเนื่องกับหลายองค์กรนะครับ เป็นพรบที่มีความละเอียดอ่อนนะครับอ่านหลายรอบถึงจะเข้าใจนะครับก็ เป็น รฟครูก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการ แชร์นะครับความรู้ ร่วมกับนะครับ ผู้ที่ทำงานประจำหรือผู้ที่กำลังจะสอบนะครับในคลิปนี้ก็ ทีมงานรฟครูนะครับก็ขอขอบคุณครับขอบคุณมากครับ